ตลกร้ายของประเทศไทยในเวลานี้ก็คือ พูดแล้วผมค้างไว้ตรงนี้ ทุกคนอาจจะเดา เรื่องชายแดนเรื่องน้ำท่วมอันนั้นอ่ะ มันเป็นปัญหาที่ จำเป็นต้องเกิด เกิดจากภัยธรรมชาติเกิดจากการสร้างเกิดจากการกระทำ ที่ตั้งใจ แต่ตลกร้ายจริงๆของประเทศไทยก็คือ คนสองกลุ่ม เหลือง กับแดง ตีกัน คือเป็นเหมือนควายสองตัวชนกัน ในขณะที่เหลือง ต้องการให้คนคนหนึ่ง ขึ้นมาเป็นใหญ่ เข้ามาบริหาร แล้วก็ไล่คนคนหนึ่ง ให้ออกไป ในขณะที่ ควายแดง เมื่อกี้ควายเหลืองนะอันนี้ควายแดง ก็เชียร์คนคนหนึ่ง เชียร์คนคนหนึ่ง แล้วก็ไม่เอาคนคนหนึ่ง โดยหารู้ไหมว่า คนที่คุณ ไล่ กับคนที่คุณบอกให้ มาเนี่ย สองคนเนี้ย มันมีผู้กำกับคนเดียวกัน มันมีผู้กำกับคนเดียวกัน และเป้าประสงค์ ของทั้งสองคนเนี่ย คนที่คุณไล่กับคนที่ คุณอยากให้มาเนี่ยเป้าประสงค์เขาในบั้นปลายชีวิตเหมือนกัน และก็อยากมีตำแหน่งเดียวกันคนหนึ่ง สำเร็จไปแล้ว ลอยตัว อีกคนหนึ่งกำลังไต่บันไดขึ้นไป และหวัง สถานการณ์ วันใดวันหนึ่ง ให้ได้ขึ้นไปอยู่ในจุดเดียวกันกับคนที่ควายเหลืองอยากให้มา ฟังแล้วก็ไปคิดกันเองแล้วกันนะว่าเป็นใครผมไม่เอ่ย ผู้กำกับผมก็ไม่เอ่ย นะวันนี้ของไม่เอ่ยสักวัน แต่ตอนนี้คือควายสองตัวแม่งชนกันอยู่ นะ ด่ากันสารพัดเลย ส่วน ส้ม มวลชนด้อมส้มทั้งหมด ซึ่งตอนนี้ได้กลับมาจากแดงเพียบเลยเพียบ ตั้งแต่แดงขึ้นแคมเปญชัดเจนเหลือเกิน ว่าทำเพื่ออะไร มวลชนถอยครับ มวลชนถอยเพราะมวลชนเคยเจ็บปวดกับจุดนั้น มวลชนถอยครับ แล้วไม่ไปไหนครับเพราะมวลชนแดงเดิมๆคือมวลชนที่รักประชาธิปไตย รักแบบถูกต้องเลยมวลชนแดงเดิมๆคือรักประชาธิปไตยรักความยุติธรรม แล้วจะไปไหนอ่ะนอกจาก มาส้ม เพราะว่าตอนเนี้ยส้มเท่านั้นที่มีอุดมการณ์และยืนอยู่ฝั่งประชาธิปไตยจริงๆโดดเดี่ยวเลย โดดเดี่ยวแต่แข็งแกร่งนะ แล้ววันหนึ่งจะถึงเวลานั้น วันหนึ่งจะถึงเวลานั้น คือเนี่ยคือเรื่องตลกร้ายของประเทศไทย คือเรื่องตลกร้าย บางครั้งสถานการณ์บางสถานการณ์ที่เราดูเหมือนว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะสร้างนะมันรุนแรงเกินไปที่จะสร้าง เวลาคุณดูหนังฮอลลีวูด คุณดูว่าหนังฮอลลีวูดถ้าเวลาจะดังอ่ะจะประสบความสำเร็จอ่ะมันต้องสมจริงไหม ฉากแต่ละฉากมันต้องสมจริงไหม จนบางครั้งเราคิดว่าแม่งเหมือนตายจริงเลย ใช่ไหม ใช่บางทีก็ต้องลงทุนมหาศาล บางทีต้องยอมเผารถ Mercedes-Benz หรูๆเลยหนึ่งคันเพื่อเข้าฉากฉากเดียว เหมือนกันครับ สถานการณ์บางสถานการณ์มันก็ต้องสมจริงสมจัง เพื่อประโยชน์ของคนบางคน ซึ่งอำมหิต ซึ่งอำมหิต ผมบอกเคยพูดเรื่องดีลแลกวิญญาณมาแล้วนะอำมหิต หลายคนเริ่มรู้ตามผมแล้วว่า ดีลแลกวิญญาณ คืออะไร แลกให้ใครเพื่อใคร ผมเคยพูดไปแล้ว ดังนั้นวันนี้ผมไม่เอ่ยชื่อใครทั้งนั้นนะ ไม่เอ่ยชื่อใครทั้งนั้นแต่ใครฟังแล้วรู้ผมถือว่าฉลาด ผมถือว่าฉลาด คือสิ่งที่เรารู้อะแต่เราเองอะก็ยอมรับ ว่าเราทำอะไรไม่ได้ รอให้ มันมีอันเป็นไป รอให้เวรกรรม ถึงตัวไม่ใช่ถึงแค่ลูกไม่ใช่ถึงแค่หลานแต่ต้องถึงตัว รอ เรารอด้วยความอดทน เหมือนอย่างที่พิธาบอกว่าขออวยพรให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงเพื่อจะได้อยู่ดูและเห็น ความล่มสลายในความพยายามของท่าน ผมก็เฝ้าและก็รอ วันหนึ่ง วันนั้น คำว่าตาสว่าง จะมาพร้อมกับคำว่าฟ้าสดใส ปัจจุบันคนไทย ตาสว่างกัน ผมคาดว่าเกิน 75% คือ3ใน4ของประเทศไทยตาสว่าง จะมีควาย บางตัวเท่านั้นที่ กูโดนกะลาครอบมาตลอด โดนกะลาครอบมาตลอดตามันเสียไปแล้วคือหมายถึงว่าเจอแสงสว่างมึงก็รู้สึกแสบตา เรารู้สึกแสบตามึงจะไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยตาสว่างแล้วกูมีความสุขกับการได้เห็นไม่ใช่แต่มันรู้สึกแสบตา โอเคนะครับก็ฝากไว้เป็น ข้อคิด ลึกๆสำหรับคนฉลาดที่ฟังแล้ว เข้าใจ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ